โอเคยัง
หมอกมาเฉยเลยฮะ ตามแผนฤดูฝน เอาละเนื้อออดลงก่อนเลย เกลือนิดนึงโรยเกลือนิดนึงอ่า หอมหอมเลยร้อนๆเลยงับ ชื่นใจไหม หมูกระทะมาส่งแล้วครับ สนุกสนานครับแม่มารับแขกให้จริงๆครับ สำหรับเช้านี้อ้อมมาบ้านพี่หน่อยลูก อ่า วัดป่าภูทับเบิกครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องโตเตตะบันเที่ยวครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวภูทับเบิกในช่วงฤดูฝนครับ เป็นความตั้งใจครับที่อยากจะมาในช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็เริ่มมีฝนบ้างเล็กน้อยตอนนี้อยู่ตีนอของภูทับเบิกนะครับ องศาของบรรยากาศอากาศตอนนี้สามสิบสามนะครับที่หน้าจอของรถผม เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยความเย็นจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วก็ ความสวยงามของภูทับเบิกในฤดูฝนเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็วันนี้สำคัญจริงๆก็คือตั้งใจจะพาเพื่อนๆมาดูห้องพักนะครับมารีวิวห้องพักนะครับที่ผมมาพักก็คือที่โอโซนลอยฟ้าภูทับเบิกครับวันนี้มานอนโดมครับ ซึ่งบรรยากาศในโดมเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าโดมเนี่ยมีหลังคาคลุมเพราะว่ามาในฤดูฝนเนาะถ้าไม่เตรียมหลังคาไว้ หรือไม่เลือกอที่ที่มีหลังคาก็อาจจะนั่งชิลไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูบรรยากาศภูทับเบิก ระหว่างทางขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่นะครับรวมถึงที่ภูทับเบิกเนี่ย คืนก่อนเดินทางมานี่ผมก็โดนเพจปลอมนะครับเข้าไป หนึ่ง หนึ่งรายการแต่ว่ายังไม่ได้เสียตังค์นะครับก็ คุยไปคุยมาเริ่มเอะใจก็เลยเข้าไปดูในเพจนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นเพจปลอมจริงๆนะครับจบท้ายก็คือว่าเป็นไปได้เนี่ยทุกครั้งที่จะมีการ จองห้องพักอ่ะผมว่าพยายาม ขอเบอร์โทรและคุยกันให้ได้นะครับถ้าเกิดสุจริตใจเนี่ยต้องโทรคุยกันได้นะครับก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายไม่พลาดนะครับนี่เกือบพลาดเหมือนกันครับโอโซนเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับสุดท้ายรอดมาได้ครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกันระหว่างนี้นะครับ พื้นเปียกครับ มันมีฝนตกลงมา ก็ คิดอย่างนี้ถ้ามันมีฝนเนี่ย แล้ว มันก็ต้องมีหมอกใช่ไหมครับ นี่แหละความมุ่งหวัง และสิ่งที่เราจะเห็นบ่อยๆก็คือนี่ ช่างภาพครับที่เขาดักถ่ายรถเรานะครับ แล้วก็ให้เราไปเลือกช้อปปิ้งได้ในเพจของแต่ละ ที่เขานะ โอเคตอนนี้พื้นเปียกจริงแต่ว่ายัง ยังไม่มีหมอกอ่ะ เมื่อสักครู่นี้ตอนอยู่ด้านล่างเนี่ยประมาณ สามสิบสามองศาในส่วนของอากาศนะครับตอนนี้ อีกสิบสามกิโลจะถึงที่หมายเนี่ยยี่สิบเจ็ดองศาแล้ว มาภูทับเบิก ถ้าเรื่องความเย็นไม่ต้องกลัวครับ ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเราลุ้นลุ้นหมอกลุ้นหมอก ดูบรรยากาศนี่เพื่อนๆสาย biker นะฮะ เป็นยามาฮ่า สองคันนี้
อ๋อ
เหนือฟ้า สวยเนาะ แม่เจ๋ง ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบห้าองศา ตื่นเต้นกับความเย็นครับโรคจิต เวลาไปเที่ยวไหนเหมือน ไปเขาใหญ่ก็เฮ้ยขึ้นไปแล้วเย็นอะไรเงี้ยภูทับเบิกก็เหมือนกันโอ้เย็นดีใจ วันนี้ปรึกษาภรรยาครับว่าอีกหน่อยเนี่ยมาภูทับเบิกไม่ต้องจองหรอกครับ ไม่ต้องจองแล้วภูทับเบิกถ้าไม่ใช่เทศกาลจริงๆนะ เพราะเวลาโทรมามันจะเต็มบ่อยครับแต่ว่าพอลองขี่ดู มันก็มีว่างเยอะเลยเนี่ยโหดูดิว่างค่ะเต็มเลย แต่ตอนโทรมาตรงนั้นก็เต็มตรงนี้ก็เต็ม วิวก็ดีด้วยนะครับเนี่ย ดูดิเยอะแยะเลยอะ ว่างหลายที่เลยนะเนี่ย ถ้าถ้าไม่เทศกาลจริงๆนะฮะก็ผมว่า น่าจะพอมีแต่มาเช้าๆหน่อยแล้วเลือกเลย เลือกเลยว่าจะนอนตรงไหนนะ นี่ก็ว่างซ้ายมือนี่ก็ว่าง นะครับวิวดีทั้งนั้น แต่ว่าตอนนี้ อากาศตอนนี้นะครับ เหลืออีก สี่จุดเก้า โลจะถึงที่หมายของผมเนี่ยตอนนี้ ยี่สิบสี่ องศาแล้ว วันนี้ภูทับเบิกไม่แน่นเนาะดีเลยอะแบบว่ากลางๆครับคือไม่เหงาแต่ก็ไม่ได้แน่นมากมายบางที่ก็เต็มบางที่ก็ยังพอมีที่ว่าง ในช่วงหน้าฝน
อันนี้เราเคยมานอนปะ
อ่านี่ครับนี่ห้าร้อยบาทบ้านพักว่าง ยืนยันถ้าไม่ใช่เทศกาล คุณมีที่นอนอย่างแน่นอนครับ หกร้อยเมตรถึงแล้วไปดูกัน ไร่สวิตเนี่ย
อันนี้ครั้งที่แล้ว
ไร่สวิตนี่ผมมา
ที่มาครั้งที่แล้วไง
สองครั้งแล้วครับ ครั้งแรกเนี่ยมากับแก๊งมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นมาเกือบยี่สิบกว่าคันนะ ครั้งที่สองมากับครอบครัว ประทับใจมาเบิ้ลซะ โอเค มันเป็นอีกวิวหนึ่งมันเป็นวิวที่เราหันหน้ามาทางนี้ ไม่เป็นไรได้อยู่ เดี๋ยวนะ ปรับเกียร์นิดนึงก่อน ไป ชันทีเดียวเชียวแหละ นี่ถ้ามามอเตอร์ไซค์ก็ใจวิวๆเนี่ย สวนกันไม่ได้นะคือนี่อันตราย อุ้ย โอ้ ก็ไม่เห็นเต็มเลยเนาะ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน ถ้าทางจะเดินยากเหมือนกัน ถึงแล้วครับ
จะถ่ายเลยยังไม่อาบน้ำ
<laughs> นี่จะบอกว่า โอเค มาถึงแล้วที่ห้อง วี ไอ พี สอง ห้องพัก วี ไอ พี สอง นี่ ไม่เป็นไร ไปเลย ให้น้องพระใจพาชมหน่อยสิ นี่คือห้องนอนที่เป็นโดมเนาะ นี่ ชิลๆ มีผ้าม่านปิดได้ เตียงนอนได้สองคน นี่มีชุดชากาแฟ เดี๋ยวเราจะรังสรรค์ห้องนี้ใหม่ เพื่อให้เรานอนสบายขึ้นนะครับ นี่ มองเห็นวิวภายนอก อย่างชัดเจน เดี๋ยวดูข้างหน้ากัน เขามีโต๊ะให้ด้วย แต่เราก็เตรียมโต๊ะไปแล้วก็อ่างจากุซซี่ นี่ ทำไม มีอ่างครับ นี่วิวเราก็จะเป็นวิวปิดนิดนึง เพราะเราจะดู เนินเขาเป็นที่ตั้ง นี่เป็น นางกวักนะครับ ก็จะมี พื้นที่ด้านหน้านะครับ พอประมาณที่จะปิ้งย่างอะไรกัน เดี๋ยวเราจะจัดพื้นที่ตรงนี้ นี่เลย นะครับ จังหวะแดดเข้าพอดี แต่อากาศเย็นดีครับ จะได้เปิดไหมนะ อ่าง อ่ะไปดูห้องน้ำหน่อย ห้องน้ำก็มาตรฐานครับ มี อ่างล้างหน้านะครับ อยู่ด้านหน้า นะครับ เข้าไปก็ ขาวๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว แล้วก็ชุกครู่ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศก็เป็นทิวเขาไป ถ้าข้างหน้าเป็นทิวเขา ถ้าเราอยากจะดูเป็นความลดหลั่นของความเป็นภูทับเบิก แล้วก็แลซ้ายนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจัดพื้นที่กันเนรมิตใหม่ให้เป็นห้องของเราครับ ปรับพื้นที่เล็กน้อย ตั้งเก้าอี้อะไร เดี๋ยวเราจะนั่งทานข้างอ่างน้ำจากกูซี่ดีครับ
โอเคยัง โอเคค่ะป๊าป๊า
โอเคไปอยู่ฝั่งนู้นอีกอะหมอกมาเฉยเลยฮะ ตามแผนฤดูฝน มุมมันมุมมันจังหวะมันดีด้วยครับ เนี่ยได้หมอกเมื่อกี้ก้อนก้อนหน้านี้ถ่ายไม่ทัน ไปไวมากนะครับ จางๆเห็นไหมมาจากทิวเขาไกลๆนู่นน่ะ แล้วก็ไหลมา อุ้ยกระแทกหน้าผมเลยครับ <laughs> หมอกกระแทกหน้านิดนึงโอ้ยหมอกเข้าหน้าครับ <laughs> ถือว่าดีครับ ธรรมชาติบำบัดเราอยู่ ดูดีแท้ครับ กี่หมอกวิ่งมาหาเราแวบๆแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของก่อนเดี๋ยวกลับมา เผื่อหมอกจะยังอยู่ กับเรา ไปโดมสอง ตอนแรกมาก็แดดแดดเข้าแต่พอมันเริ่มโอนๆแล้วก็ดีฮะ สวยเลยเนี่ยครับ
อธิบายคำว่าอ้วน
อวนๆเนี่ยมันก็คือมีปุยของตัวเมฆหมอกเข้ามาปะทะเรานะ นี่คืออวนๆ
ๆงั้นโทรสั่งเลยตั้งแต่แรกๆ
เดี๋ยวเราได้รายการอาหารแล้ว เดี๋ยวเราโทรสั่งหมูกระทะแล้วคุยกับรีสอร์ทไปแล้ว โอซอนลอยฟ้าจัดให้ โอซอน เดี๋ยวจัดที่นั่งก่อนเมื่อกี้จัดโต๊ะอะไรไปบางส่วนแล้ว เพิ่มเติมเพื่อให้เราสะดวกในการพักอาศัย ขออนุญาตเข้าห้องหน่อยครับ เดี๋ยวพาไปเยี่ยมห้องป๊าป๊าเอง เจ้าของห้องครับ เดี๋ยวให้เจ้าของห้องเขาพาไปดูที่นั่งนิดนึงอ่ะเจ้าของห้องพาไปดูที่นั่งตรงนู้นหน่อยเป็นไงบ้างไปหมอกเหมิกมีมาแวะเยี่ยมเยียนยังนี่นะนี่โอเคเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันสั่งมาม่าด้วย จะได้มาอ่ะคุณแม่นั่งทางนี้ชิวๆพ่อนั่งนี่เองเปียก <laughs> สบายครับ โอเค ใหม่ สถานที่ตอนนี้ก็แดดออกเฉยเลยครับ แต่ว่ามันก็ยังเย็นและหนาว เดี๋ยวสักพักก็ร่มแล้วแหละ แต่ว่าลูกสาวหิว วันนี้เรามาแบบไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราตั้งใจมากินหมูกระทะ แต่ว่าอดไม่ได้ เพราะที่บ้านชอบทานเนื้อ ถ้ามาอากาศหนาวๆก็ต้องทานเนื้อกัน ซึ่งตอนนี้ไม่มีช้อน ไม่มีส้อม ไม่มีตะเกียบ มีแต่มีด เดี๋ยวเราจะทำเนื้อโดยใช้มีดครับ กินชิวๆรอหมูกระทะสั่งอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มา เปิดเตาก่อนเลยอันดับแรก โจ๊ะเข้าให้ เปิดเนยต่อครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเนื้อให้ลูกสาวกิน คำถามคือลูกสาวจะเอาเนื้อหรือเอาเห็ดก่อน เนื้อไหม เนื้อเลยไหม
ตามใจ
อ่า เนื้อเลยมา เนื้อเลย นี่ทั้งทั้งเรื่องไม่เห็นแต่ผมคนเดียวเนาะ ไม่มีคนอื่นเลยเหรอ ไหน ลูกสาวโชว์ตัวหน่อยสิ โยโยโย่ มา เนยพร้อม อากาศดีครับ ร้อนหน้าไหม้แล้ว <laughs> นี่ลงเนยแล้ว ดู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 อุ้ยยังหอม ยังหอมเลยเนื้อเนยหอมมากครับ ตอนนี้เราอาจจะมีเนื้อไม่มาก เพราะว่าเราตั้งใจมาทานแบบหมูกระทะเนาะ หลีก่อนนี่เนื้อออส เนื้อออส เนื้อออสเตรเลีย ลูกสาวเช็ดจานรอหน่อยสิ พร้อมไหม นี่ อุ๊ย <laughs> เสียงเอฟเฟกต์ครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้คือบรรยากาศเนี่ย ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศหน่อยว่าตอนนี้มันมีแดดนิดนึง แต่ว่าเราก็จัดที่นั่งนะครับ จริงๆไม่ได้ตั้งใจเอาเก้าอี้แคมป์มาหรอก แต่ว่าทางรีสอร์ทบอกว่าฝนมันตกบ่อย ก็เลยกะว่าเดี๋ยวถ้าฝนมันตกถ้ามีเก้าอี้แคมป์เนี่ยมันน่าจะช่วยให้เรามีที่นั่งได้อะไรเงี้ย ก็เลยเตรียมตัวมา เอาโอเค เดี๋ยวหลีนิดนึงก่อน เอาละ เอาละ เนื้อออสลงก่อนเลย เบาๆครับ เบาๆ เดี๋ยวแผ่เนื้อก่อน เนื้อจับตัวเล็กน้อย หลีขึ้นมาหน่อย มาแล้ว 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 อุ๊ย เอฟเฟกต์อีกแล้วโอ้ยหอมๆเลยอ่ะ หอมๆเลย หอมเลย อุ้ยสุกแล้วอ่ะเนื้อมันต้องแค่นี้นะครับ เนื้อมันต้องแค่นี้แหละอืม เอาดูเอาแค่นี้ก่อน โอ้โห อืม โอ้โห
คำถามต่อไปแล้วเดี๋ยวหนูจะตักกินไง
ลืมเอาช้อนมาครับ ทำยังไงต่อดีล่ะเอ้าเนื้อออส เนื้อออสไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มกินกับเกียร์ อ่า
อ่า
รอให้เย็นนิดนึงใช้มือเลยอ่ารอเย็นนิดนึงใช้มือเลย
อ๋อ
เนื้อออสชิ้นต่อไป
แจกจานก่อนนะ
ชิ้นต่อไป นี่ ไฟกลางๆไฟกลางๆกำลังดี
รอโรยโรยก่อนนะ
โรยเกลืออันนี้นี่ให้ได้ดูหน่อยครับน้องมาใจโรยเกลือโชว์นี่โรยเกลือนิดนึงโรยเกลือนิดนึงอ่าไม่ต้องมากครับไตจะกินนะฮะ สวรรค์เรามาแล้วครับหมูกระทะมาแล้วอ่าเราชิมนี่พอใจชิมให้ดูเพื่อนๆชมหน่อย ผมหอมเลยร้อนๆเลยงับชื่นใจไหม นี่มาดูอันต่อไปดูอันต่อไป อันต่อไปอันต่อไปนี่ใครจะเอาอันนี้ใครจะเอา พอได้อันนึงไหม
ได้ปะ
เอาจานมารอเลย จานมารอเลยครับนี่ แล้วก็โรยเกลือเหมือนเดิม ดูการโรยเกลือของลูกสาวผมนะฮะ ไตจะมาก็งานเนี้ยปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเอาละ ไหนโชว์จานหน่อย
ไม่โดนสักไม่โดนเนื้อเลย
โชว์จานหน่อยพร้อมกิน
ยางร้อน
เหมือนหมูกระทะจะมาแล้วครับ ใช่ป่าวะ โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ทานอาหารก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวว่าผมจะไปจัดที่นอนข้างใน พาเพื่อนๆดูแล้วที่นอนมันมียังไงบ้างเดี๋ยวเราไปไปปูไปอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆดูนะครับ ตามนี้ครับ หมูกระทะมาส่งแล้วครับผม ดีไหมล่ะ เดี๋ยวไปกินกัน หมูกระทะครับหมูกระทะ รังสรรค์พื้นที่ด้วยตัวเอง เอาละครับผม คล่องแคล่วว่องไว คล่องแคล่วว่องไว จุ้งจุ้งจุ้ง นี่ครับป้าใจ กลับมาหาป้าด้วยป้าจะมีเรื่องจะบอกกับทุกคน หกโมงยี่สิบ หมอกมาเป็นกระจุกกระจุก เป็นขยุกขยุก สี่ขยุกเจ็ดขยับครับเพื่อนๆอืม ถึงเวลาทานหมากระทุหมูกระทะ ขาดไม่ได้ครับ ภูทับเบิกหมูกระทะคือสิ่งจำเป็น สนุกสนานครับ หมูกระทะ กับวิวทับเบิก อีกมุมมองหนึ่งที่มีรีสอร์ท มากมายครับ ได้สองมุมเลยสำหรับห้องนี้ โดมสองครับ มุมเขาบ้าง นี่เลย สองมุม เห็นเมืองนะ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูในห้อง ซึ่งผมแอบจัดไว้อย่างสวยงาม ก่อนที่ครอบครัวผมจะเข้าไปถล่ม จนเละไม่มีชิ้นดี ไปครับ นี่เลยภายนอก โดมอย่างงามครับ นี่ อ่า ไปดู ข้างในกันนิดนึง นี่ภายนอก ภายนอก ภายนอก รอบแรกเนี่ยดูยังไม่จัดครับ อันนี้เซตนิดนึง นี่ เตียงสำหรับ สองคน ฟ้าบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นห่านหรือแมงมุมนะครับ ไม่เป็นไร และนี่ที่นอนของก้าวกับผมเอง เป็นที่นอนเสริมทางรีสอร์ทใจดีมากครับ เสริมฟรี เป็นกรณีพิเศษครับ สวยเลย นี่ไอ้หมอนม่วงหมอนแดงนี่ของผมเองนะครับ นี่มาดูบรรยากาศภายในโดมนิดนึง นะครับ อากาศเย็นสบายครับ ภูทับเบิกรู้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แอร์ไม่ต้องมีหนาว นะครับ นี่ แล้วก็เขามีม่านให้ ข้างนอกเขาก็ทานอาหารอยู่ นี่ลูกสาวทานอาหารอยู่ บรรยากาศนะครับ โอ้ มองไปเห็นตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ฟับเข้าให้ ปิดม่านนิดนึง นี่ ถ้าไม่อยากให้ใครเห็นแล้วก็บังตานิดนึง บังได้นิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่อาจจะมีมุมที่ยัง ยังเห็นภายนอกอยู่บ้างนะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไร อันนี้จะได้ฟีลลิ่งละกัน ความส่วนตัวอาจจะไม่ ไม่ได้มากนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนที่ที่นอนจะเละไปกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้เวลาที่เราจะ เข้ามาถล่มพักผ่อนนอนหลับนะครับ ตอนนี้ก็ทานอาหารกันไปก่อนนี่ นี่บรรยากาศเฟี้ยวๆเลย นะครับ โอโซนลอยฟ้า ย้ำเตือนเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการ เช่าที่พัก สั่งจองที่พัก ไม่ว่าจะที่ไหนในประเทศไทย ตอนนี้ระมัดระวังด้วยนะครับ เพจปลอมเยอะมาก อันตราย ผมก็เกือบแย่มาแล้ว รอดมาได้ อ่า ฟิลฟิลครับ เตรียมนอนที่ฝา โอเค ยังไม่นอนครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในโดมนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ได้เวลานอนครับ ปิดคลิปในคืนนี้ พักผ่อนนอนหลับกัน เพื่อความสุขสบายในยามเช้า ปิดม่านสักนิดนึงนะฮะ กันคนอื่นเห็น จะได้บังตา และเจอกันในค่ำคืนของวัน เออ ในเช้าของวันพรุ่งนี้ครับ Goodbye ในส่วนของเช้านี้ครับ ก็ประมาณหกโมง ครึ่งกับความเย็น สิบเจ็ด องศานะครับ ที่ ภูทับเบิก ข้างหน้าผมมันเป็นวิวปิดอะเนาะ มันก็คงจะไม่มีทะเลหมอกนะครับ ก็คงไม่เป็นไร แต่มีกลุ่มหมอกเล็กๆน้อยๆ ให้พอใจชื้นนะครับ ว่ามีทะเลหมอกก็คงจะเป็นปีกซ้าย หรือไปทางไหล่เขาที่เป็น ทางเปิดไปข้างล่าง ไม่เป็นไร เย็นสบายแล้วก็มีความสุขแล้วนะครับ กับการมาท่องเที่ยวในครั้งนี้ เดี๋ยวเช้านี้ เจ็ดโมงเขาจะมีอาหารเช้ามาให้นะครับ สำหรับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เจ้าโดรนอมตะ นครของผมเนี่ยที่อยู่กันมา เนิ่นนาน เกือบพลัดพรากจากกันไปดูบรรยากาศ ของภูทับเบิก สักมุมหนึ่งมุมมองหนึ่งนะครับ โอเคครับ หลังจากชมวิวเสร็จนะครับ บินโดรนให้ดู ไม่ไกลมากเพราะโดรนผมแก่แล้ว ก็ดูใกล้ๆง่ายๆ ดูทิวหมอกดูตัวบ้านของที่นี่ครับสำหรับที่โอโซนลอยฟ้านี่ เจ้าของใจดีครับ แถมให้เราหนึ่งชุด พ่อแม่ลูกสามคน รีสอร์ทสวย อาหารใจดี โอ้ สุดยอดครับ ไปร้านอาหารกัน อ้าว หมอกมาเยือนแล้ว จะถึงห้องผมไหมเนี่ย ฝากแวะมาหน่อยนะครับ หมอกจ๋าแวะมาหาฉันหน่อยนะจ๊ะ เร็ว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 เรียบร้อย หมอกบุกแล้วจ้า หมอกบุกแล้ว โอ้เยอะเลย เยอะเลย เยอะเลย มาแล้วมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว มาแล้วจ้า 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 อ้อมมาบ้านพี่หน่อยลูก อ่า อ้อมมาเลย อ้อมมาหน่อย อ้อมมาที่โอโซนลอยฟ้าหน่อยแล้ว แม่มารับแขกให้จริงๆครับ สำหรับเช้านี้ หมอกยิ้มยิ้มมาเลยนะครับ ยิ้มยิ้มมาเลย ถือว่าดีครับ ขอบคุณธรรมชาติที่ออกมาต้อนรับนะครับในฤดูฝน เอาละ เริ่มฟลุ้งกระจาย อ้อมมาหาโดมสอง โอโซนลอยฟ้าหน่อยสิ มาครับ โอเค ได้เวลาล่ำลา กลับบ้านกันได้ ฝากเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่นะครับทริปหน้านะครับ โตเตะบันเที่ยวครับ ก็กลับบ้านกันครับ ก็ยังไงก็ฝากช่องโตเตะบันเที่ยวด้วยนะครับ ดูการรีวิวแบบสไตล์ของเราเองนะครับ ที่โอโซนลอยฟ้า นะครับ ก็ภูทับเบิกครับผมนี่บรรยากาศดู ปิดจ็อบกันหน่อย bye bye นะครับ เพื่อนๆทุกคนและเจอกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ